พออะไรที่มาดามทักไปใช่ไหม คุณโชยก็รู้สึกว่ามีการปรับเปลี่ยน แล้วการปรับเปลี่ยนเนี่ยค่ะ มันจะเป็นสิ่งที่จะสร้างโอกาสให้คุณโชยอ่ะได้รับโอกาสดีๆนะคะ คือตอนนี้ในแง่ของไพ่หินทิเบตสามตาเนี่ย เรากำลังมองเห็นอะไรบางอย่างจากตัวเราแล้วแหละว่าที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นคนที่อาจจะแบบ ใจร้อนบ้างนะคะ แล้วก็อาจจะขี้หงุดหงิดบ้าง แล้วก็บางครั้งทำงานด้วยด้วยอารมณ์ของเราอ่ะ มันก็เลยทำให้ความผิดพลาดของงานเราอ่ะมันเกิดขึ้น แต่ตอนนี้เมื่อไพ่ลามะทิเบตเขามาบอกแล้ว สิ่งที่คุณได้ปรารถนาที่อยากจะให้ตัวเองอ่ะปรับเปลี่ยนใหม่เนี่ยค่ะ คุณกำลังมองเห็นโอกาส แล้วโอกาสเนี่ยค่ะ ไพ่ของหกลกซิ่วเนี่ยค่ะ เปรียบเสมือนเป็นไพ่ของหกลกซิ่วนะคะ ที่จะปรารถนาให้คุณได้มีความโชคดี มั่งมีสีสุขนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่คุณจะได้รับพรนะคะ จะได้รับพรจากเทพเจ้าที่จะทำให้คุณเป็นคนที่เริ่มมีอะไรดีๆขึ้นมา ในเรื่องร้ายๆก็จะเริ่มค่อยๆปัดเป่าอุปสรรคผ่านไปนะคะ ด้วยความคิด แล้วก็การปรับเปลี่ยนมุมมองของคุณเนี่ยแหละค่ะ ก็เรียกว่าเป็นอะไรที่ดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะ ไพ่ไม่ได้มาบอกว่าสุขภาพไม่ดีนะคะ แต่ในแง่ของไพ่สามตาเนี่ยค่ะ ถ้าคุณสามารถที่จะมองเห็นโอกาสแล้ว แล้วก็ทำงานของเราหรือแม้กระทั่งการที่เราอยู่การใช้ชีวิตเนี่ยค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าแบบ อะไรที่มันหักโหมเกินไปนะคะ ก็พักบ้างนะ ไพ่กำลังมาบอกอย่างนี้นะคะ หักโหมมากไปก็ไม่ดีนะคะ พักบ้างดูแลสุขภาพกายใจด้วยนะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ไพ่กำลังมาบอกนะคะ ก็เป็นอะไรที่ถือว่าแฮปปี้นะ ดีดีนะคะ ก็อันนี้มาดามก็รู้สึกว่าถ้าเวลาใครที่เข้ามาดูแล้วเนี่ยค่ะ แล้วเวลามีอะไรทักแล้วคุณเห็นใช่ไหมคะ เตือนแล้วแล้วคุณได้มีปรับแก้อย่าลืมนะไพ่อะจะออกมาเปลี่ยนไปนะคะ แต่ถ้าเกิดคนที่ ไม่ได้ปรับเปลี่ยนเนี่ยไพ่บางคนเป็นนะคะ ที่จะมาในไพ่เดิมๆนะ ไพ่จะมาแบบเดิมๆ เนี่ยแหละที่มาดามบอกว่าบางคนถ้าไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะมาวนซ้ำอีกรอบนึงอะไพ่ทำไมมาเจอกับเรื่องนี้นะคะ ขอบคุณครับ คุณโชยนะคะ ดีๆนะ